แต่วันนี้เนี่ยอาจารย์จะมีคลิปอยู่สองคลิป นะอาจารย์จะเปิดอย่างต่อเนื่องกันเอ่อกันไปนะครับเอ่อคลิปแรกนะครับก็จะให้พวกเราเห็นเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมในการปลูกมะเขือเทศวันนี้และพรุ่งนี้เก็บขายไอ้ไอ้หัวโล้นนั่นแหละเอาเอามาดูอีกครั้งหนึ่งนะแต่อย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็ระบบที่มันใช้เนี่ยเป็นระบบอย่างไรนะจะสังเกตดูนะเนี่ยอาจารย์จะเล่าให้ฟังแล้วก็วันจันทร์เดี๋ยวจะเคลียร์ให้ค่อยๆเข้ามาเคลียร์นะระบบของมันก็คือว่ามันก็จะมีคล้ายๆเป็นแท่งอะไรบางอย่างนะครับเป็นแท่งอะไรบางอย่างแล้วก็เอ่อมันก็ปลูกมะเขือเทศไว้บนแท่งตรงนั้นแท่งตรงนั้นจริงๆแล้วนะครับมันเป็นพวก rock wool rock wool ส่วนใหญ่นะเป็นพวก rock wool นะพูดง่ายก็คือเป็น แท่งเก็บน้ำอย่างเงี้ยนะครับเก็บน้ำไว้แล้วก็แล้วก็จากนั้นมันก็จะปลูกมะเขือเทศบนแท่งนี้นะเพื่อจะให้ save น้ำไว้ว่าน้ำเนี่ยมันจะใช้อยู่ประมาณเนี้ยในน้ำนั้นก็มีปุ๋ย นะครับก็เป็นแท่งนะมันก็มันก็จะมีคานอันหนึ่ง นะเป็นคานอันหนึ่งนะฮะจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีก้อน นะก้อน rock wool เนี่ยยาวๆเนี่ยเอาไปวางไว้จากนั้นมันก็จะเจาะรูก้อน rock wool เสร็จแล้วมันก็จะเอาก้อนเล็กเนี่ยมาวางไว้โอเคไหมเอาละ ไม่ต้องไปสนใจดูว่ามันเป็นระบบอะไรอย่างไรแล้วเดี๋ยววันจันทร์อาจารย์จะเล่าเพราะว่าเวลามันจะไม่พอมันอาจารย์มีเวลาเพียงสิบนาทีกว่าๆเท่านั้นในในรายการ TV.กะโหลกกะลาเรามีอยู่สามสิบ นาทีนะครับ เอาตรงนี้ล่อไปสิบกว่านาทีแล้วเผื่อเผื่อมีเวลาที่อาจารย์ได้สรุปนิดๆหน่อยๆให้พวกเราฟังแต่เริ่มต้นมาอย่างนี้ก็คือว่าสรุปเริ่มต้นมาว่าระบบนี้ นะครับเป็นระบบ ไม่ต้องไปสนใจว่าเป็นไฮโดรโปนิกส์หรือแอโรโปนิกส์แต่ถ้าพวกเราค่อยๆดูเนี่ยเราอาจคนไหนที่ศึกษากับอาจารย์มาร่วมห้าปีแล้วเนี่ยน่าจะตีความออกได้นะแต่คนไหนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ยังไม่รู้เดี๋ยววันจันทร์จะบอกให้สิ่งที่สำคัญคือเราจำเป็นที่จะต้อง classify ออกให้ได้ว่ามันเป็นไฮโดรโปนิกส์หรือแอโรโปนิกส์ถ้าเป็นไฮโดรโปนิกส์แล้ว เป็นไฮโดรโปนิกส์แบบไหนหรือจะเป็นแอโรโปนิกส์ก็เป็นแอโรโปนิกส์แบบไหนเราได้แก้ไขมันได้จากนั้นวิธีการของเขาเขาทำอย่างไร และถ้าเป็นเราอยู่ในประเทศไทย เราไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรจากเขาเนี่ยเราจะทำอย่างไรแต่ถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วเราอยากจะทำให้ให้ได้อย่างเขาหมายถึงว่าเราเราจะขายอะไรเนี่ยเราจะขายอะไรนะสมมติว่าคุณนึกออกนึกตามอาจารย์ออกเนี่ย งานนี้เนี่ยพวกเราสามารถมีเงินเป็นระดับร้อยล้านได้สบายสบาย โอเคนะใจเย็นๆค่อยๆดู ติดตามเลยครับ
State-of-the-art greenhouse in the country?
In the world.
Inside are endless rows of perfect tomatoes growing in a nutrient-rich liquid diet, a diet that requires no soil, none at all.
We feed it the nitrogen and the potassium and all the other elements such as iron and zinc. Computers monitor everything. So it's really quite a step away from the field farming to a much more scientific level where you'll get twenty times the production per acre in a facility like this.
And the waste? In the field, nearly half of all tomatoes don't meet consumer standards. Here, only two percent are rejected.
This holds water. It's essentially inert. It's also um, a very porous media.
The plants sink their roots in coconut fiber.
It drains, and it's also a natural product. When we're done with it, it goes out to green waste and it can be composted and recycled.
These vines grow about a foot a week, and since it's all enclosed, there are no bugs, no weeds, no fungus. That means no pesticides, no herbicides, no fungicides.
All those things that none of us really want to use. The greenhouse basically eliminates ninety-eight percent of, of the use of those products.
But these tomatoes are not organic.
The real position on organic is then you can't feed them fertilizers, liquid fertilizers or chemical fertilizers, which we do here.
Oh,
But we,
you do feed fertilizers, okay.
but we think of ourselves as being better than organic.
While most farmers gauge the seasons and watch for changing weather, Casey Howling's greenhouses have just one season, the growing season. Crops are grown year-round in an environment that can only be called tomato nirvana. What makes this greenhouse more advanced than any other are the computer systems that control the temperature, the humidity, and the carbon dioxide levels.
When do I start the water? How much water do I give them? What's the nutrient levels? There is a huge amount of factors.
So why aren't other farmers copying this operation?
This is uh, lettuce that we have over here. All of this lettuce sold uh, this coming Saturday at the
Professor Terry Fujimoto runs a hydroponic greenhouse at Cal Poly Pomona.
farmers
So if hydroponic farming is so fantastic, then what, what is keeping it from spreading across California?
market. Money, and it's very expensive to, to let's say, take an acre and convert it into a hydroponic uh, operations.
The most recent expansion of the Howling's nursery cost fifty million dollars. And there are still some circumstances beyond their control. In two thousand, before better screens were installed, a tiny but powerful pest got through.
We had a plague here, it was called the whitefly plague. We ended up having to clean the whole facility out and replant it all. And that, that was a pretty significant uh, hit that we took. But not only did that happen, that was also the same time that the uh, blackouts were happening in California. So it was almost like the perfect storm.
They have since built their own power source. Solar panels now give them nearly total energy independence.
This one's done.
These tomatoes do cost a bit more, but customers are buying. Greenhouse farming is still a very small part of California's thirty-six billion dollar agriculture economy. But experts say it's growing by a healthy ten percent a year. And its productivity is unmatched. If these tomatoes were grown in fields, you would need twenty-four times as much land. And that's why the future of farming may look like this.
สักครู่นี้ต้องขอขออภัยนิดนึงนะครับตอนช่วงแรกเนี่ย ธรรมดามันมีเพลงมีเสียงบรรยายภาษาอังกฤษอยู่แต่ ตัวอาจารย์ลืมเปิดเสียงนะครับก็ พอนั่งดูสักพักเอ้ยลืมเปิดเสียงก็เลยเปิดเปิดให้ดูไม่เป็นไร นะจริงๆแล้วเป็นพวกภาษาอังกฤษให้ไอ้ไอ้คลิปตรงนี้เนี่ยอาจารย์อยากให้พวกเราเห็นว่านวัตกรรมเหล่านี้มันสามารถจะปลูกพืชปลูกมะเขือเทศวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บขายได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็ ดูดูผลผลิตมันเนี่ยอย่าให้เห็นว่าโอ้โหผลผลิตมันโหแม่งเต็มที่เลยแล้วมันสามารถจะ control ได้ นะทำไมมันต้องอยู่ในโรงเรือนเหตุผลเพราะว่า แคลิฟอร์เนียเนี่ยจริงๆแล้วตัวอาจารย์เคยไปที่แคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะตอนนั้นไปเที่ยวแล้วพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวอากาศของแคลิฟอร์เนียโอ้โหมันร้อนนะร้อนกว่าเมืองไทยอีกเนี่ยบางทีนะแต่บางแถบบางช่วงที่มันหนาวเนี่ยมันก็หนาวจัดเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรือนเนี่ยของมันเนี่ยเป็นตัวที่ control เรื่องอุณหภูมิ นะผิดกับโรงเรือนในเมืองไทยนะครับในเมืองไทยเนี่ยเรานักวิชาการเกษตรนะและเกษตรกรใช้โรงเรือนไว้สำหรับป้องกันแมลง นะแต่ของเขาเนี่ยใช้โรงเรือนเพื่อป้องกันเรื่องอุณหภูมิมากกว่านะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมักจะบอกว่า เออเราต้องมองดีๆไม่งั้นเราเนี่ยจะเขวนะครับ เราจะเขวเพราะอากาศในเมืองไทยเราดีจะสังเกตดูเห็นว่าผลผลิตมัน ผลผลิตเป็นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผลผลิตอย่างนี้แหละถึงจะส่งขายให้กับทางโลตัสได้ให้อะไรต่างๆอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่ามามาชุดหนึ่งแล้วก็หายไปเลยมาชุดหนึ่งแล้วหายเลย ดังนั้นคนที่เซ็นสัญญานะครับเขาเรียกว่า farm contract เนี่ยแล้วสามารถจะมีการส่งให้กับโลตัสได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมีคนเดียวครับ คือพ่อค้าคนกลาง นะครับพ่อค้าคนกลาง ดังนั้นการที่เราจะตัดพ่อค้าคนกลางออกเนี่ยมีวิธีเดียวก็คือเราจะต้องปลูกให้ได้อย่างนี้ เอาละเราเห็นแล้วผลผลิตว่าอย่างนี้ชอบใจไหมอยากอยากทำไหมเอาละถ้าอยากทำเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ต่อคลิปนี้จะเป็นคลิปต่อจากตรงนี้แหละนะแต่อาจารย์ไปเอาของอิสราเอลคลิปนี้จะค่อนข้างเป็นของอิสราเอลนะมันจะเอาเรื่องทะเลทรายมาแล้วก็เริ่มทำแปลงอย่างนี้เลย เริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นว่าเดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันทำการวางแล้ววิธีการปลูกยังไงอะไรต่างๆแล้วเนี่ย จะเห็นในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็อาจารย์คงไม่มีเวลาที่จะมาสรุปให้พวกเราอาจจะเป็นวันจันทร์เลยนะครับอาจจะเป็นวันจันทร์แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีหนึ่งแต่ให้เราเห็นภาพตัวนี้ก่อนว่าอย่างไรนะเพราะนั้นคลิปนี้เห็นแล้วว่าอยากทำอย่างนี้คลิปต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการก่อสร้างมันทำได้อย่างไร โอเคไหม ดูเลย โอเคนะครับ พวกเราเห็นภาพไหมฮะนี่นี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์จริงๆแล้วมันเป็นคลิปที่อาจารย์ไปค้นคว้ามาค้นจาก YouTube นี่แหละนะครับแล้วก็ค้นไปทางของทางต่างประเทศนะครับเราก็จะเจอนวัตกรรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยซึ่ง น่าสนใจแล้วนวัตกรรมเหล่านี้จริงๆแล้ว ในมหาลัยที่สอนเรื่องเหล่านี้ควรจะเอาเรื่องเหล่านี้เข้าไปเพียงแต่ว่าอาจารย์ในที่ เขาสอนอยู่เนี่ยเขาจะ ถึงพอไหมมีความรู้พอไหมที่จะอธิบายหรือจะอะไร อย่างนี้อาจารย์ไม่รู้แต่ถ้าไม่มีเนี่ยไม่ไม่พอเนี่ยก็ต้องศึกษาต้องศึกษาเพิ่มเติมเพราะตอนนี้เนี่ยโลกมันเขาเรียกว่าเป็น dynamic มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากตัวอาจารย์แม้แต่ตัวอาจารย์เนี่ยเป็นวิศวกรแล้วก็เราคลุกคลีอยู่กับเรื่องนวัตกรรมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเรายังต้องศึกษาอยู่แม้แต่ตอนนี้อาจารย์อายุถึง หกสิบสามแล้วอาจารย์ก็ยังต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องอะไรต่างๆแล้วก็ดูดูที่เขาทำเนี่ยมันน่าสนใจนะแต่ขณะที่เราดูแล้วเนี่ย อาจารย์ก็พยายามจะเล่าแล้วพยายามจะบอกให้พวกเราเนี่ยบอกว่าไอ้ที่เราเห็นอย่างเงี้ย จริงๆแล้วง่ายๆลงทุนไม่กี่บาทก็สามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้แต่ขึ้นอยู่กับว่า พวกเราเนี่ยเข้าใจมันขนาดไหนเราต้องเข้าใจมันก่อนพอเราเข้าใจมันก่อนเราถึงจะทำเรื่องเหล่านี้ได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง